กราบนมัสการพระอาจารย์ และขอสวัสดีผู้ชมรายการทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดต่อจาก อี พี ที่หนึ่งกันนะครับ พระอาจารย์ครับ การอุปสมบทในประเด็นของการละนั้นต้องละอะไรเพิ่มอีกครับ
ใน อี พี ที่หนึ่งที่ผ่านมาเนาะเราได้พูดถึงการละ อย่างเช่นในเพศของบรรพชิตอยู่สี่ สี่ข้อด้วยกัน ข้อแรกคือละเสียซึ่งการมีทรัพย์ สอง ละเสีย ซึ่งวงศาคณาญาติ ข้อที่สามละเสียซึ่งการนุ่งห่มอย่างฆราวาส และข้อที่สี่ละซึ่งการกินอยู่อย่างฆราวาสวันนี้เรามาต่ออีกสามข้อ ข้อที่ห้าละการใช้สอยอย่างฆราวาส หลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่จำเป็นสำหรับพระสงฆ์เช่นเพื่อความสวยงามเพื่อประดับบารมี เพื่ออวดร่ำอวดรวยอย่างเงี้ยพระสงฆ์ก็ก็จะไม่ได้ใช้จะใช้แบบเรียบง่ายใช้ตามอัตภาพ ข้อที่หกละอากัปกิริยาวาจาอย่างฆราวาสพระสงฆ์เราจะพูดจะทำอะไรจะพูดก็ต้องมีสติจะไม่พูดคำส่อเสียดคำหยาบโกหกเพ้อเจ้อว่าร้ายให้ใคร ข้อที่เจ็ดละความรู้สึกนึกคิดอย่างฆราวาส เช่นวิสัยของฆราวาสการสร้างครอบครัวการค้าขายร่ำรวยอย่างเงี้ยนะร่ำรวยเงินทองเนี่ยเราเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ต้องละจำพวกนี้แล้วก็อยู่อย่าง เพศบรรพชิต ถ้าเราไปคิดเรื่องพวกนี้จะทำให้การปฏิบัติของเราการเป็นอยู่ของกิจวัตรของเราเนี่ยมันจะมีปัญหามันจะอยู่แล้วไม่อยากอยู่อยู่ได้ไม่นาน
พระอาจารย์ครับ การอุปสมบทมีประวัติความเป็นมาอย่างไรครับ
ประวัติความเป็นมาของการอุปสมบทในพุทธศาสนาเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ตอนที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนในชมพูทวีปก็มีกุลบุตรมีญาติโยมเนี่ยมีความสนใจ อยากจะศึกษาพระธรรมคำสอนของพุทธเจ้าอยากปฏิบัติอย่างเช่นพุทธเจ้า ก็เลยขอบวชเป็นภิกษุในพุทธศาสนา พุทธเจ้าในยุคแรกๆเนี่ยพุทธเจ้าก็บวชให้เองเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาต่อมาเนี่ยคณะสงฆ์หรือคนอยากบวชมีจำนวนเพิ่มขึ้นก็เลยมอบการบวชนี้ให้สงฆ์เป็นผู้บวชให้แล้วก็ภิกษุกลุ่มแรกที่ได้บวชตามพุทธเจ้าที่เรียกว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีใครบ้างคือพระโกณฑัญญะวปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิ เป็นภิกษุชุดแรกที่ได้บวชเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า
อี พี หน้า อี พี ที่สาม เราจะมาพูดถึงอานิสงส์ของการอุปสมบทต่อนะครับ วันนี้เวลาของรายการเราได้หมดลงแล้ว ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมรายการผ่านช่อง YouTube เณรกล้า สตูดิโอ ท่านสามารถให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe กดติดตามและถูกใจ วันนี้เราขอนำรายการจากท่านไปก่อน สวัสดีครับ